กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับผมสนับสนุน รายงานของ คณะกรรมาธิการ ที่ ได้รายงานต่อสภาถึง รายงานผลการเตรียมความพร้อม ในการตราพระราชกฤษฎีกาตามมาตรา 30 แห่งพระราชบัญญัติ องค์กรจัดสรรคลื่นความถี่และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2562 หรือที่เรียกง่ายๆว่าพรบกสทช.ฉบับที่ 3 ท่านประธานครับท่านประธานคงจะจำได้ว่าตอนที่เราสมัยที่ทำงานในยุคของสนช.เราได้มีการพิจารณา ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ แล้วก็มันจะมีประเด็นที่เกี่ยวข้อง อยู่ 9 ประเด็น แล้วก็ประเด็นหนึ่งก็คือ การหลอมรวม ซึ่งก็มีการตราในมาตรา 30 ก็ยอมรับนะครับว่าไอ้การหลอมรวมเนี่ย มันเป็นปัญหา ของการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติฉบับนี้อย่างมาก นะครับ มันไม่ง่ายการที่เสนอแก้ไข นะครับในประเด็นเรื่องของการหลอมรวมเนี่ย นะครับมันต้องผ่านการพิจารณาของวิปรัฐบาล แล้วก็วิปสนช.นะครับเสนอไปที่กสทช.ซึ่งการหลอมรวมเนี่ย ก็ระบุว่าการจะทำให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยสมบูรณ์นะครับ ก็จะต้องมี4จะต้องมีตราพระราชกฤษฎีกา4ฉบับก็คือ 1. การแก้ไขปรับปรุงแผนแม่บทการบริหารคลื่นความถี่พ.ศ. 2562 ในส่วนภาคผนวกก ข้อ 2 หลักเกณฑ์การขออนุญาตประกอบกิจการเพิ่มเติม ข้อ 3 หลักเกณฑ์การโอนใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ ข้อ 4 คือหลักเกณฑ์การอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่โดยวิธีอื่นนอกเหนือจากวิธีประมูล คือถ้ามันง่าย มันก็คงไม่มีปัญหาแล้วก็คงไม่ต้องเขียนไว้ในกฎหมาย ให้ต้องมารายงานต่อสภาถึง3ครั้ง แล้วก็ใช้เวลาถึง1ปี8เดือน ก็ยังไม่ทำงานไม่เสร็จ ก็รายงานของคณะกรรมาธิการนะครับ ซึ่งก็ระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ว่าในกรณีนี้เนี่ย เขาก็ติงมาว่าในเรื่องของการทำงานของกสทช.นะครับ ก็จะมีประเด็นต่างๆที่เกี่ยวข้องนะครับ รายละเอียดที่จะต้องไป การจัดทำหลักเกณฑ์เพื่อรองรับการตราพระราชกฤษฎีกาเนี่ย มีอยู่4ข้อ ข้อที่1การแก้ไขแผนแม่บทการบริหารคลื่นความถี่ภาคผนวกกที่ผมไปรายงานแล้วเนี่ยนะครับท่านบอกว่า เป็นไปตามแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้นี่คือข้อที่1ที่ผมอ่าน ข้อที่2นะครับท่านก็บอกว่าเป็นไปตามแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้เช่นเดียวกัน2ข้อ ข้อที่3เนี่ยท่านบอกว่ามีความล่าช้าฝ่าแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้เล็กน้อย เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งมีผลกระทบต่อกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสียและประชาชน ข้อที่4นะครับ ท่านก็บอกว่า มีความล่าช้า ฝ่าแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้เล็กน้อย เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งมีผลกระทบ ต่อกระบวนการรับฟังความคิดเห็นของ ผู้มีส่วนได้เสียของประชาชน แล้วก็จะดำเนินการจัดให้มีการประชุมกลุ่มย่อยหรือโฟกัสกลุ่มต่อไป ท่านประธานครับ1 ปี 8 เดือน จากที่คณะกรรมาธิการบอกว่าในการที่รายงานครั้งที่2มันควรจะเสร็จในก่อนสิ้นปี 63 ก็ยืดไปจนถึงปี 64 การที่กสทช.ทำงานช้า ใช้เวลาถึง1 ปี 8 เดือน ผมคิดว่า มันเป็นระยะเวลาที่นานเกิน เมื่อท่านจะอ้าง ว่ามันมีปัญหาของการระบาดโควิด -19 ผมว่าไม่ใช่ เพราะว่าในพระราชบัญญัติ การจัดทำกฎหมายและประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายพ.ศ. 2562 ที่บัญญัติไว้ สอดคล้องกับมาตรา 77 วรรค 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย บัญญัติไว้ในมาตรา 13 นะครับเขาเขียนว่าการรับฟังความคิดเห็นเนี่ย ท่านทำได้อย่างหนึ่งหรือหลายๆอย่างดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 รับฟังผ่านระบบเทคโนโลยีและสารสนเทศ ข้อที่ 2 จัดประชุม เพื่อรับฟังความคิดเห็น ข้อที่ 3 สัมภาษณ์เชิญให้เข้าร่วม นะครับ ข้อที่ 4 สำรวจความคิดเห็น ข้อที่ 5 วิธีการอื่นใด เพราะฉะนั้นการรับฟังความคิดเห็นเนี่ยท่านจะอ้างโควิด -19 ว่ามันมีการระบาด แล้วมีปัญหาและอุปสรรคในการทำงาน ผมว่าไม่ถูกต้อง นะครับแล้วก็ไม่ใช่ด้วย เพราะว่าใน5ข้อเนี่ย ท่านสามารถทำข้อ1 1ข้อ หรือทำ2ข้อ3ข้อหรือ4ข้อหรือ5ข้อก็ได้ นะครับอ้างโควิด -19 ไม่ได้ นะครับ ท่านอาจจะใช้วิธีใดวิธีหนึ่ง ถ้าหากว่าท่านทำ video conference ซึ่งเป็นวิธีที่เราสามารถที่ให้ประชาชนเข้าร่วมได้หรือว่าสำรวจความคิดเห็น นะครับผ่านเทคโนโลยีต่างๆได้ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นการที่จะอ้างว่าการทำงานล่าช้าเนี่ยจากการระบาดของโควิด -19 ในข้อที่3กับข้อที่4ผมว่าไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นผมสนับสนุนรายงานของคณะกรรมาธิการ นะครับ ซึ่งผมถือว่าทาง คณะกรรมาธิการเนี่ยก็ได้ทำงานมาอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับในที่นี้คือคณะกรรมาธิการเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสารและการโทรคมนาคมของวุฒิสภานะครับ ซึ่ง การติดตามของคณะกรรมาธิการเนี่ยผมว่ามันจะเป็นประโยชน์ หากว่าการทำงานโดยการตรากฎหมายในที่นี้ก็คืออนุบัญญัติที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าการทำงานล่าช้าเนี่ยมันมีปัญหานะครับผมก็กลัวว่าเป็นห่วงว่ามันจะมีประชาชนที่ใช้มาตรา157กับท่านนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าท่านจะต้องเร่งทำงาน นะครับแล้วก็ผมก็คิดในแง่ดีว่าถ้าหากว่ามันมี2ข้อที่ กำหนดและเป็นไปตามแผนแต่อีก2ข้อเนี่ยมีความล่าช้าเล็กน้อยไอ้เล็กน้อยของท่านเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าสิ้นเดือนธันวาตามที่คณะกรรมาธิการได้เสนอมาเนี่ยท่านจะสามารถทำเสร็จหรือไม่เสร็จแต่ถ้าหากว่าไม่เสร็จท่านต้องขีดเส้นเอาไว้ว่าแล้วท่านจะเสร็จเมื่อไหร่การที่ล่าช้าไป2ปีนะครับผมคิดว่ามันมีปัญหา บอกว่าผู้ที่ปฏิบัติงานเนี่ย มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นท่านต้องพูดให้ชัดเจนนะครับ บอกทางคณะกรรมาธิการหรือบอกต่อสภาแห่งนี้เพราะว่าการล่าช้าเนี่ยมันเป็นผลมันเสียหายต่อผลประโยชน์ของประเทศชาติผมต้องการ ถามแล้วก็ถ้าหากว่าท่านตอบได้ตอบในที่นี้ว่าท่านสามารถที่จะขีดเส้นได้หรือไม่ว่าท่านจะเสร็จเมื่อไหร่ ผมคงจะต้องสรุปแค่นี้ครับขอบคุณครับ กราบเรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผม นายแพทย์เจตน์ ศิรธารานนท์สมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทางกสทช.ที่ท่านได้ยืนยัน นะครับ Time frame ไว้ในที่นี้ ผมต้องการ ให้ที่ประชุมเนี่ย รับทราบ สิ่งที่ท่านยืนยัน ว่าท่านจะตราพระราชกฤษฎีกา ภายในไตรมาส 1ของปี 64 นะครับอันนี้ผมขอให้ท่านผมขอขีดเส้นใต้ตรงนี้ไว้ คือในขณะนี้มันมีการระบาดของโควิด -19 อาจจะเป็นรอบสอง แล้วก็สถานการณ์เราก็ไม่ทราบในวันข้างหน้าในเดือนมกราคมกุมภามันจะเกิดการระบาดของโควิด -19 เนี่ยมากน้อยแค่ไหน นะครับเราคาดการณ์ไม่ถูกแต่ถ้าหากว่าในแง่เลวร้ายมันระบาดมาก หวังว่าท่านคงจะไม่เอาตรงนี้เป็นข้ออ้าง ในการทำประชาพิจารณ์ นะครับตามพรบที่ผมได้พูดไปแล้วนะครับพรบการจัดทำกฎหมายและประเมินผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายในการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับเพราะว่าในมาตรา 13 ผมก็ขีดเส้นใต้ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็ฝากเอาไว้ว่า ไม่ควรจะเป็นข้ออ้างที่จะทำให้ท่านยืดเวลาต่อไปอีกผมต้องการเท่านั้นขอบคุณครับ